ครับ New Shape โปรแรงแซงทุกค่าย จัดให้วัยรุ่นสั่งโตครับ ปีแรกงวดผ่อน สี่พันเก้าร้อย บาท กับฝูง New Shape ตัวท็อป ปี สิบเจ็ด สิบแปด เสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้องครับผม งวดผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาท เริ่มจากสีขาวครับผม ไม่หกหมื่นเจ็ดหมื่นโลครับ สวยๆอ่าหน้าเดิมเครื่องเดิมครับผม รถรับประกันความสวยความเดิม เป็นรถบ้านครับอ่าเครื่องแห้งๆ เครื่องนิ่งๆ เครื่องเดิมๆหัวนงหัวน็อตเดิมหมด จัดแม็กทีสามสิบเจ็ดให้หมด คันนี้ไม่ห้าหมื่นโลครับผม คันนี้ไม่แปดหมื่นคันนั้นไม่แสนหนึ่งครับผมพี่น้อง เบิ่งดิ เครื่องเดิมๆ เครื่องนิ่งๆ เครื่องแห้งๆครับ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีภาษี ฟรีพรบเสี่ยยะจัดให้ครับผม เครื่องแห้งๆ เครื่องนิ่งๆ เครื่องเดิมๆ กับฝูง New Shape ผู้ใดมาเลือกเอาเลย อยากได้สีไหน อยากได้คันไหน มาก่อนเลือกก่อน ดูคันที่ชอบ จองคันที่ใช่ เสี่ยยะจัดให้ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว จบศูนย์บาท เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท ปีแรกงวดผ่อน สี่พันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญา เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบ พิมพ์เข้ามาสวย พิมพ์เข้างาม พิมพ์เข้าแจ๋วมา เสี่ยยะสิแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้เด้อครับผม แจ๋ว